แต่เธอฮู้แล้วท่านสิจำได้บ่ อ๋อ หนูก็จำได้ก็หนูฝึกท่าทางกับครู ไปแล้ว ศีลห้าก็คงจะมีห้าข้อเท่านั้น ข้อหนึ่งนั้นห้ามฆ่าสัตว์ต้องจำให้ได้ ข้อสองที่ต้องจำไว้ ว่าห้ามลักทรัพย์ ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ข้อสี่ก็อย่าพูดให้เขาแตกหัก ข้อห้างดสุราสักพัก แล้วทำท่าทางอีกครั้ง ศีลข้อที่ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่ 2 ห้ามลักทรัพย์ ศีลข้อที่ 3 ห้ามประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่ 4 ห้ามพูดเท็จ ศีลข้อที่ 5 ห้าม ดื่มของมึนเมา ศีลห้าไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ